เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่สนามสิงห์ฟุตบอลพาร์คนะครับ วันที่ หก มิถุนายน วันนี้มีคลินิกของทางสปอนเซอร์ใจดีของเราอีกหนึ่งเจ้าคือโตชิบ้านะครับ วันนี้ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดร่วมมือกับโตชิบ้าผู้สนับสนุนหลักของทีมนะครับ ก็ได้จัดกิจกรรมฟุตบอลคลินิกให้กับเยาวชนอายุระหว่าง สิบถึงสิบห้า ปีจำนวนร่วมๆ สามร้อย คนได้เลยนะครับ เพื่อเข้าร่วมฝึกทักษะการเล่นฟุตบอลขั้นพื้นฐาน โดยทีมงานสตาฟโค้ชชุดอะคาเดมี่นะครับ รวมไปถึงได้กระทบไหล่พี่ๆซุปเปอร์สตาร์ไม่ว่าจะเป็นพี่ตองกวิน คิมดองจิน รวมไปถึงพี่ดลวีรวุฒิกาเหยม ซึ่งในงานกิจกรรมคลินิกของทางโตชิบ้านั้นนอกจากว่าคุณลูกๆนะครับจะได้มาเรียนรู้ในเรื่องของการฝึกฟุตบอลขั้นพื้นฐานแล้วนั้นบรรดาผู้ปกครองนะครับก็ยังได้ใช้กิจกรรมเวลาว่างๆให้เป็นประโยชน์ในระหว่างที่รอคุณลูกด้วยนะครับ เมื่อทางโตชิบ้านะครับได้เอาเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆมาสาธิตวิธีการทำอาหารนะฮะ คุณผู้ปกครองก็ได้สนุกสนานกับการทดลองทำอาหารเมนูต่างๆ โดยใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าโตชิบ้านะครับนะฮะดูภาพแต่ละคนกำลังขมักเขม้น โอ้โห ตั้งอกตั้งใจใหญ่เลยละครับ ในการประดิษฐ์อาหารออกมาให้หน้าตาน่ารับประทาน นี่เป็นตู้อบนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เข้าสู่พิธีการเปิดคลินิก โดยมีคุณบุญยรัตน์ไตรสิริสมบัตินะครับ ผู้บริหารของทางโตชิบ้าเป็นประธานในพิธีเปิดครับ ซึ่งน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็ร่วมๆสามร้อยคนได้เลยนะครับคุณผู้ชม ก็แน่นอนล่ะครับ กิจกรรมในการฝึกคลินิก หนึ่งชั่วโมงกว่าๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำให้น้องๆเป็นนักเตะที่เก่งขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยแล้วน้องๆจะได้รู้เทคนิคขั้นพื้นฐาน การเล่นฟุตบอลที่ถูกต้องนะครับ รวมไปถึงการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับ ในการพัฒนาตัวเองก้าวขึ้นมาเป็นนักกีฬาฟุตบอลในอนาคตนะครับ นี่คือพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ ก็มาช่วยเทรนน้องๆด้วย ซึ่งพี่ตองนั้นก็เคยเป็นพรีเซนเตอร์ของทางโตชิบ้ามาก่อนนะครับคุณผู้ชม คิมดองจินครับ <laughs> ไม่รู้ว่าพูดคุยกันภาษาอะไรนะครับเนี่ย โดยภาพรวมนะครับน้องๆที่มาฝึกคลินิกกับทางโตชิบ้าในครั้งนี้นะครับ ดูจากพื้นฐาน basic แล้วแต่ละคนก็น่าจะพอมีติดตัวมาบ้างแล้วล่ะครับ ก็เรียกว่าคล่องเลยทีเดียวละครับ ในแต่ละคน ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ว่าน้องๆแต่ละคนนั้นในช่วงเวลา หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆนั้น ฟอร์มจะไปเตะตาพี่ๆสตาฟโค้ชของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดชุดเยาวชนหรือเปล่านะครับ นะครับ เพราะถ้าเกิดน้องตั้งอกตั้งใจแล้วนะครับ ไม่แน่เหมือนกันนะครับ อาจจะถูกเรียกเข้ามาฝึกซ้อมยังอะคาเดมี่ของสโมสรกิเลนผยองของเราก็ได้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีมาแล้วหลายต่อหลายคนนะครับ แหมก็ดูน้องตั้งอกตั้งใจกันมากเลยนะครับ คิดว่าน้องๆ น่าจะได้ประโยชน์จากการเปิดคลินิกของโตชิบ้าในครั้งนี้เยอะเลยทีเดียวล่ะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าน้องๆ หลายต่อหลายคนน่าจะมีพื้นฐาน basic ของการเล่นฟุตบอลมาบ้างแล้วนะครับ ดูแต่ละคนการจับบอลคลึงบอลเนี่ย อื้อหือธรรมดาซะที่ไหนล่ะครับเนี่ย แหมอย่างน้อยวันนี้นะครับได้เจอเทคนิค จากทางพี่ๆสตาฟโค้ช เอส ซี จี เมืองทองน้องๆก็น่าจะไปปรับ แล้วก็ไปเป็นแบบฝึกของตัวเองในแต่ละวันนะครับในการเล่นฟุตบอลนะครับ วันข้างหน้าในอนาคตน้องๆอาจจะได้มาเป็นนักเตะฟุตบอลอาชีพรวมไปถึงนักเตะของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดในอนาคตก็ได้นะครับ
ก็ดีใจที่มีคนมาร่วมงานมากนะครับแล้วก็ดีใจที่น้องๆเยาวชนแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายการเล่นกีฬานะครับโดยเฉพาะการเล่นฟุตบอลครับ จริงๆเราเองอยากจะมองว่ามันเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้า นะครับให้กับน้องๆหนูๆได้มาเรียนรู้ทักษะฟุตบอลกับสโมสรที่เป็นมืออาชีพอย่างเช่นสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับ ส่วนหนึ่งก็คือว่าเราเองก็อยากจะแสดงเรื่องของความร่วมมือนะครับระหว่างโตชิบ้ากับเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็ อยากให้ลูกค้าเนี่ย รู้สึกว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญครับ
หลังจากนั้นก็เป็นช่วงของการ Meet and Greet แล้วครับ น้องๆ หลังจากที่ฝึกซ้อมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ใครอยากจะขอลายเซ็นพี่ๆนักเตะคนไหนก็จัดเลยได้เต็มที่แล้วครับ วันนี้มีพี่ตองกวิน พี่คิมดองจิน รวมไปถึงพี่ดนวีรวุฒิกายเยี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทิ้งท้ายด้วยบทสัมภาษณ์ของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์กันนะครับ ว่าพี่ตองจะรู้สึกอย่างไรกับการมาเปิดคลินิกของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดร่วมกับโตชิบ้าในครั้งนี้ครับ
สองสาม
ครับก็ดีใจแทนน้องๆครับผมที่ที่ได้มีโอกาสได้มีโอกาสมามาฝึกซ้อมฟุตบอลอย่างอย่างถูกต้องถูกวิธีครับผมก็ยังไงขอบคุณโตชิบ้าครับผมที่ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาก็ปีนี้เป็นปีที่สามแล้ว แล้วก็ คิดว่าคิดว่าโตชิบ้าก็จะน่าจะทำในในในปีต่อๆไปครับผมก็เป็นเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับผมคิดว่า ก็น้องๆทุกคนคง ไม่ได้อะไรไม่มากก็น้อยในวันนี้ครับผมก็ยังไงขอบคุณขอบคุณโตชิบ้าขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชเมืองทองทุกคนที่ที่ช่วยกันฝึกสอนน้องๆในวันนี้ครับผมก็ยังไง น่าจะมีโอกาสครั้งหน้าแล้วก็คงได้เจอกันอีกครับผม